สวัสดีทุกคน ผมกำลังอยู่ในแมปฉลามกัดคลาสสิก แมปนี้มีเรตติ้งอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้อยู่ สี่ร้อยแปดสิบสาม คน การเยี่ยมชมถึง หนึ่งจุดหก บี กันเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาล่าฉลามกันนะครับ แบบนี้เป็นแมปเก่าที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ แต่ผมยังไม่เคยเล่นเลย วันนี้ก็เลยจะมาเล่นดูว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับ การสุ่มฉลามใช่ไหม แล้วเราก็ต้อง เออเรือของคุณ ผมขอเลือกเป็นเรือเป็ด เขาให้เลือกเรือใช่ไหม ขอเรือลำนี้แล้วกันครับ ขอเป็นเรือสีฟ้าแล้วกัน จะได้ดูเนียนกับสีทะเล แต่ว่าก็คงไม่รอดพ้นจากสายตา <laughs> ของฉลามฮึบแล้วผมมีอะไร ผมมีปืน โอเค มีปืนอยู่หนึ่งกระบอกนะครับ แล้วฉลามอยู่ไหน นี่คือ นี่ไงครับ ฉลาม โอ้โห หน้าตา น่ากลัวจัด มา เขาจะโผล่มาทางไหนเอ่ย เอ้ย ไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องนั่งสิ ขึ้นมาหาฉลาม สังเกตดีๆ เขาอยู่ตรงไหน เปลี่ยน เปลี่ยนที่ครับ เปลี่ยนที่ เราจะเป็นเป้านิ่งไม่ได้แล้วฉลามมา ตอนนี้ผมยังหาฉลามไม่เจอเลยนะครับ มีผู้เล่นอยู่กี่คน มีผู้เล่นอยู่ในแมปกี่คนได้มีคนยิงปืน ฉลามน่าจะอยู่แถวๆนี้ เอ้า <laughs> มีคนตกเรือ เพื่อน มาขึ้นเรือ เร็ว ขึ้นเรือมา โอเค เดี๋ยวไปรับอีกคนหนึ่งครับ เอ้า ลงไปทำไม ขึ้นเรือมา <laughs> โอ้โห กระโดดเป็นกบเลย ผู้เล่นอีกคนหนึ่งอยู่ไหน มา เจ้าหนูขึ้นมา เร็ว อันตรายนะอยู่ในน้ำ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอฉลามเลยนะครับ ฉลามเขาไปมุดหัวอยู่ไหน ออกมาซะดีๆ ไม่พี่ล่าเดี๋ยวนี้ ยังไม่เจอเลยนะครับ เฮ้ย อันนั้นไง เจอฉลามแล้ว เจอน้องหลามแล้วครับผม เฮ้ย โอ้ โอ้ยเมกะโลดอน โอ้โห มันตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ โอ้ หัวผมปักพื้น เดี๋ยวเลือดลงหัวตาย กระโดดออก กระโดดออก ติด ติดบักซะงั้น หลบ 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 ติดบัก เดี๋ยว ติดบัก โดนตี เออ เฮ้ย วาย เจ้งเหม็งเสง <laughs> ผมเจ้งเหม็งเสงไวจัดเลย โอ้โหฉลาม พลังของฉลามตัวนี้เมกาโรดอน ชนทีมีเรือแตกครับทุกคน โอ้โห โอ้โห สุดจัด น้องตัวใหญ่มากและเรียบร้อยครับ ฉลามโดนคิวไปแล้ว นี่คือผู้รอดชีวิตงั้นเหรอ ไม่มีชื่อผมนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่งโอ้โหกำลังมันเลยครับ แล้วเรือของผมนี่มันสามารถ เอ่อ วิ่งได้ไหม อ๋อนี่ไงสามารถแล่นเรือได้อยู่นะครับ ไป ต้องมีเวลาจำกัดไหมอ๋อมีเวลาจำกัดนะครับเอาชีวิตรอดภายในสองร้อยกว่าวิ สองร้อยสามสิบวิแล้วกัน น่าจะใช่นะครับแต่ตอนนี้ผมเจอ ผมเจอน้องหลามแล้ว ผมจะไปล่าเลยไม่หนีโอ้เมื่อกี้โดนนะเมื่อกี้ผมโดนสวบไปครับ โอ้โหโหดจัดแต่เรือเราช้า เรือเราโคตรช้าเลย ยิง ยิงหลาม เขาน่าจะเล็งผมแล้วตอนนี้เอ้ย วะ บุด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  เฮ้ย ยิง ยิงหลาม ปึ๊บนี่จุกจุก ปังปังเดือโอ้ฉลามพันไหนวะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนกลางคืนนะครับ มืดแล้วแต่เรายังพร้อมที่จะล่าฉลามอยู่ดีนะครับ ขนาดตอนเช้าเรายังไม่ไหวเลย แล้วตอนกลางคืนเราจะมองเห็นฉลามได้ไงทุกคนแล้วเรือข้างหน้ารู้สึกว่า เมาเรือไหมนะกัปตัน กัปตันเรือ โอ้โอเคมาสุ่มฉลาม เฮ้ยผมเป็นฉลาม โอเค อืมนี่คือคุณได้รับเลือกให้เป็นฉลามเตรียมพร้อมที่จะฆ่าทุกคนและนี่คือ skin ฉลามของผมใช่ไหม skin ฉลามตัวสีดำ ยังดุ three two one let's go ready kill มาแล้วจ้ะดูฟันของผมซะก่อน อ๋อ เป็นฉลามอย่างนี้นี่เองครับ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยเราไม่ได้เห็นเป็นตัวตัวนะครับนี่แตก อุ๊ย เรือแตกไปหนึ่ง ใครวะเนี่ยโชกินไป อันนั้นใครคืออะไร เป็นฟองปุ๊บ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  อืม จะไปโดนว่ะเฮ้ยโดนเฉย โอ้มันเวียนหัวจัดเลยเป็นฉลาม <laughs> มาเร็ว พี่มาแล้วจ้า อุ้ยหลบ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  โอ้ม เฮ้ยใครว่ายน้ำมีคนว่ายน้ำ มีคนตกเรือเสร็จ เสร็จโจ เสร็จโจ กินไปได้หนึ่งคน ฟันของผม <laughs> เอาใกล้ๆก่อน เรือสปีดโบ๊ทเรือแตกไปหนูจ้อง <laughs> โอ้มันฉลามหมักเว้ยอันนี้คืออะไรอันนี้คือทุ่น แล้วก็เช้าแล้วครับโอเคถ้าเช้ามา เราจะมองเห็นได้ดีขึ้น เรือใครพลิกคว่ำ ผมโดนยิง หาศัตรูก่อนหามนุษย์ก่อนโอ้ยิงตอร์ปิโดมาใช่ไหม ไม่สนใจแล้วเว้ย งับ เฮ้ยเล็งยากจัด อืม โดนยิงแล้ว หลบก่อน หลบก่อนเว้ย ก่อนแล้วหาศัตรูครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ งับ โดนไหม งับ เฮ้ยถ้าเห็นเป็นตัวตัวมันจะดูง่ายกว่านี้นะ ถ้าเห็นถ้าถ้าผมเห็นเราเป็นตัวฉลาม อันนี้คือฟองฟอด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 นี่คืออะไรโช ฟองฟอดฟอดนี่คืออะไรไปไหนแล้ว อ๋อเรือแตกไปแล้วอืมกินไป หาศัตรูก่อนครับ หามนุษย์ก่อน มนุษย์อยู่ไหน โอ้โหเราว่ายเร็วจัดเลย แต่ผมไม่เห็นใครแล้วนะ ไม่เห็นใครแล้ว อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย หิวข้าวเหลือเกิน ชามอัพ ไม่เจอมนุษย์ที่ไหนเลยโอ้รอดอยู่คนเดียว มีรอดคนเดียวครับเขาไปอยู่ไหนผมหาไม่เจอ เฮ้ยเฟี้ยวจัด ใครวะ ไอ้ฉลามนั่นไง ปัง ไปเลยเพื่อนลุย ผมมันนักแม่นปืนอยู่แล้ว กระสุนหมดกระสุนหมด เต็มหัวเฮ้ยยิงยิงยิง ปัง ยิงโอ้ เรือเกือบชนกันเอง ไล่มาสิตามมาสิ ตามมา โอ้โหเร็ว เรือเราก็เร็วเฮ้ยโอ้ไม่ จุกบุ ผมจะกระโดดทำไมวะ อ่ะ พร้อมที่ปกป้องเรือไททานิกของเราแล้วครับ ไอ้หลามอยู่ไหนเอ่ย ไอ้หลาม ดูนไง ไกลๆนู่นเลยสองตัว ยิง ยิง ไม่รู้โดนไหมยิงไปก่อน มาแล้วมันมาแล้ว คน ปกป้องเรือไว้ เอ้าเดี๋ยวนะทำไมผมตก ทำไมผมตก นี่ชิต ขึ้นเรือยังไง เอาผมขึ้นไป เอาผมขึ้นเรือ เอาผมขึ้นเรือดูดิฮึบฮึบฮึบโอเค อยู่ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอุ้ยอุ้ยสไปเดอร์แมนเว้ย ผมเป็นสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ย ขึ้นเรือมาได้เฉย แต่เรือเราจะพลิกคว่ำแล้วนะเฮ้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ไม่ เรือจะพลิก ไอ้ลามยิงยิง โอ้จุ๊บ เว้อ ก็ยังโดนฆ่าอยู่ดีเถอะเอ้ย เฮ้ยเอาเพื่อน เพื่อนขับยังไงเนี่ย โอ้ยมาแล้วเงยพ่อเอ้ย พ่อเอ้ยเหล่งซะด้วยเออพ่อเอ้ย จึ๊บ ฮึบ ฮึบ เออ ยิงขึ้นมายิงต่อ เพื่อนมารับหน่อยเร็ว โอ้ย คุณพ่อเอ้ยคุณพ่อเอ้ย โอ้ย อะไรวะ โอ้โห อุตส่าห์ยืนเนียนๆเพื่อนยังพามา <laughs> เขาอุตส่าห์ไม่เล็งผมแล้วนะ เพื่อนพามาหาซะงั้นคน โอ้โห โอเคครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนใครที่ดูแล้วชื่นชอบก็ตามเข้าไปเล่นกันเยอะๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักแบบนี้เป็นอย่างดีนะครับ สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องไม้มะยมช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ